อันนี้ตอนเช้านะครับ ปกติจะฉีกไก่ให้กินตอนเช้านะครับ ของสมหวัง <laughs> แต่มันไม่มี อาหารเม็ดก็กินได้เหมือนกันนะครับ <laughs> แสดงว่าเริ่มตัวโตแล้ว อร่อยไหมสมหวังฮะ อร่อยไหมสมหวังเอาจริงๆหรือว่ากินเพราะหิว จริงๆมันอาจจะอร่อยกว่าไก่ก็ได้นะครับ พวกอาหาร แมวนะ อาหารเม็ดเน่า <laughs> อิ่มแล้ว กิน ดีกว่าอดตายสมหวังดีแล้วล่ะกิน แปะกิน กินแล้วทำไมต้องมีท่าทางอย่างนี้ด้วยงง <laughs> มันคืออะไร อันนี้คือกินอิ่มแล้ว ก็เอามือมาเช็ดเช็ดหรือว่าเช็ดมือ หรือกินอิ่มแล้วต้องแสดงท่าทางอย่างนี้ ก็กิจวัตรประจำวันนะครับ วันหนึ่งเลียกัน ไม่ต่ำกว่า10รอบ กะว่าจะถ่ายช็อตเลียอยู่ วันหนึ่งจะกี่รอบ นี่สำรวจว่าเฮ้ย น้องดำกินอะไร กินอันเดียวกันนั่นแหละ ในกระปุกนะ หลายเดือนแล้วไม่หมดสักที แต่แมวมันเป็น แต่ตอนนี้กินบ่อย คิดอะไรออกก็กิน อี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  โอ้โตแล้วเล่นไม่เป็นละ โตแล้วเหรอสมหวังโตแล้ว